แบงค์ วงแคลชหลงความเป็นสตาร์ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องในยุค เก้าสิบ นะคะสำหรับแบงค์ ปริติบารมีอนันต์สำหรับเจ้าตัวแล้วคงจะได้เห็นผลงานกันผ่านทางโซเชียลมาอย่างมากมายนะคะ เรียกได้ว่าความหล่อก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ ล่าสุดนี้โซเชียลแชร์คลิปเป็นบทสัมภาษณ์ของหนุ่มแบงค์เปิดใจถึงเรื่องราวในอดีตค่ะผ่านทางรายการป๋าเต็ดทอล์กมีบางช่วงบางตอนก็พูดถึงประเด็นที่เคยเหลิงไปกับความดังนะคะ ยอมรับว่านิสัยเหล่านี้มันเริ่มซึมมาตามสถานการณ์นะ เช่นทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า สุดท้ายเป็นดาบสองคม เหมือนความเหลิงเริ่มเข้ามาในตัวเรามากขึ้น เหมือนกับว่าเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใบนี้ เพื่อนในวงก็ช่วยเตือน อดีตเนี่ยเคยคิดว่าตัวเป็นสตาร์เยอะเกินไป โทษคนอื่นมากกว่าตัวเอง วันไหนเล่นคอนเสิร์ตไม่สนุกก็โมโห sound monitor ที่อยู่หน้าเวทีก็ไม่ดี มันทำให้มีผลต่อการร้อง เคยถึงขั้นเหวี่ยงไมค์ เขวี้ยงไมค์ไม่พอใจก็โยนกีตาร์เลยนะ การใส่หัวโขนเรารู้สึกว่ามันสวยงาม อยากจะใส่ไว้ตลอด แต่ลืมไปว่ามันหนัก แต่พอเราเริ่มถอดบทบาทนั้น ลองทำงานเบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์ ทำหนังลงทุนต่างๆ จึงเข้าใจทีมงานทุกๆคน ทุกขั้นตอนว่าบางทีมันก็มีเหตุผลที่ทำไม่ได้ ก็ได้รู้ว่าหน้างานมันมีอะไรที่แบบไม่รู้เต็มไปหมด แสดงว่าที่ผ่านมาเราเนี่ยโง่เขลามาก วันนี้เราเข้าใจถึงความรู้สึกสบายมากขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของหนุ่มแบงค์ได้ออกมาเปิดเผยค่ะ